ครับผม สวัสดีครับ ก็เป็น EP 2แล้วกันนะครับ ก็ที่ว่าจะเตรียมรถนะ ไปงานแข่งวันที่2นะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าพอดีว่าคนจัดนะครับเขาอัปเดตกติกาเพิ่มมานะครับผม ก็อัปเดตเพิ่มมาเป็นว่าให้ใช้ของบันไดได้นะครับ ของใจด้าได้ของไฟสตาร์ได้ แล้วก็ของเกิลซีกูนะครับได้ นี่ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่า combo ที่เปลี่ยนใหม่ไปคืออะไรบ้างนะครับ เอาไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ทีม3ตัวอ้อแล้วนี่สนาม ถ้าใครถูกใจนะ เดี๋ยวผมไว้ข้างล่างนะ ของพี่แจมนะวีเวอร์อะไรสักอย่างเนี่ยนะเดี๋ยวผมทิ้งไอ้ Facebook เพจเขาไว้ให้นะ ก็คือใครอยากได้นะก็ ไปสั่งกับพี่เขาได้นะครับผมก็งานดีนะ เล่นสนุกคือมีซ้อมแล้วอะมันทำให้รู้สึกว่าอะไรหลาย ๆ อย่างอะมันดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่าที่ไปแข่งมาทั้งหมดอะไม่ได้ซ้อมเลยนะ ใช้การมโนอย่างเดียวก็คือประกอบแล้วก็ไปลงสนามเลย แต่พอมีสนามแล้วหลายๆอย่างมันเปลี่ยนครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ว่ามีสนามซ้อมเนี่ยมัน ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะ ก็โอเค เดี๋ยวเป็น3ตัวที่แข่งแบบรุ่น open ก่อนนะ3ตัว3ตัวผมไปใช้เสือนกนะครับ ไม่ใช่นก เขายังแบนการูด้าอยู่นะ แต่ถ้าเขาไม่แบนนี่ ผมรอเลย เหมือนเขาอัพ patch เพิ่มนะครับเขาอัพ patch เพิ่มเป็นตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะ นี่ ก็คนจัดนะครับ NB เขาอัพ patch เพิ่มเป็นตัวนี้ขึ้นมากับไดโนสปาร์ตันนะ ที่ใช้ได้นะครับผมก็แต่ว่ายังไม่ได้ใช้นะอันนี้ แต่คิดอยู่เหมือนกัน อาจจะใช้ก็ได้นะครับ มาไปต่อกัน ทีม3ตัวผมก่อน ก็คือเดี๋ยวผมขอบอกแบบความคิดผมเลยนะ ตอนแรกผมจะทำแบบเป็นคลิปแยกนะว่าแบบในความคิดผมอะ งานไหนชอบสุด จะไม่บอกว่างานไหนดีสุดแล้วกันนะครับ งานจีนแบบเรียงลำดับมานะครับ ส่วนตัวผมที่ผมชอบสุดแน่นอนต้องเป็นบันไดอยู่แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ บันได เอาไหนๆอ่ะโทษทีถ้างั้นเรียงใหม่เลยเป็นบันไดนะครับ เป็นงานที่ผมชอบสุดอยู่แล้วนะครับ ก็คือวัสดุดีสุดนะครับ แกะเกอะอะไรมาประกอบมาทำความสะอาดอะไรเงี้ย คือมันไม่นี่เลยนะ มันไม่มีวี่แววว่ามันจะหักง่ายครับผมทุกคน ก็คืออันนี้ใช้แชสซีนเป็นของบันไดทั้งหมดนะครับ แล้วก็ล้อเป็นของ ไอสปีด Gear นะ ล้อเป็นของสปีด Gear อาวุธใจด้า นะครับผมอาวุธหลัง น่าจะเป็นงานแท้นะ ตัวนี้อ่ะ อาวุธหลังก็เป็นของบันได นะครับผมส่วน body เป็น ไดโนฟลังนะของสปีด Gear โกซีกูนะครับผม ตัวนี้อาวุธหน้าใช้เป็นของนี่นะ เป็นไอตัวนี้ร่างแรกอะกระทิงร่างแรก พอลองใช้แล้วเหนียวอยู่นะครับ คอมโบนี้ ก็เปลี่ยนแค่ ไอ้นี่หน้านะอาวุธหน้า พอใช้แล้วรู้สึกมันดีอะ บอกไม่ถูกชอบอยู่ แต่ว่าต้องขอเวลาลองอีกหน่อยนะครับ โอเค รีวิวนั้นไปก่อน งานที่สองที่ผมคิดว่าผมชอบก็คือใจด้านะ ก็คือผมคิดว่ามันดีลองมาจากบันไดเลย แบบเวลาประกอบถอดประกอบเข้าอะไรก็ง่ายนะ ตัวนี้ผมก็ใช้แชสซีเป็นของใจด้านะครับ ทั้งหมด แล้วก็ที่เหลือเป็นของ Speed Gear นะ นี่ทั้ง body อาวุธล้อนี่คือ Speed Gear หมด โอเค ก็คือข้อดีของใจด้าเนี่ยคือมัน ใกล้ๆกับบันไดเลย แต่บันไดก็จะดีกว่านะครับ ส่วน Speed Gear ในข้อเสียมันจะเยอะอยู่ ข้อดีก็คือถูกนะครับ ราคาถูกถูกกว่าที่ควรจะเป็นนะ ในตลาดตอนนี้ผมว่า 200ยังคุ้มอ่ะ แต่ว่าข้อเสียของมันคือเรื่องสะพานไฟมันจะไม่ค่อยดีนะ ก็คือเป็นไปได้ก็จะเปลี่ยนแชสซีเนี่ย คือแชสซีเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ของ Speed Gear แล้วนะครับ นี่ของใจด้าใช่ไหม อันนี้ แชสซีนล่างเป็น Speed Gear อยู่ แต่แชสซีนบนเป็นของ Five Star อันนี้เป็นของ Five Star นะครับ ก็ตัวนี้เป็นนก และที่เหลือก็เป็นของ Speed Gear หมดเลย ตัวสุดท้ายก็เป็น อันนี้ก็เป็นของ Five Star เหมือนกันแชสซีนบนก็เปลี่ยนมาใช้ของ Five Star นะครับ เหล็กมันจะดูอ่อนกว่าหน่อยนะ สำหรับผมนะสองงานนี้ผมให้พอๆกัน แล้วก็ที่เหลือก็เป็นอันนี้ Speed Gear ล้วนนะครับ แต่มอเตอร์ที่แปลกจากอันอื่นนะ อันนี้จะเป็นอะตอมิกนะ เทาดำ เน้นวิ่งให้เร็วขึ้นหน่อยตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ3ตัว ที่ว่าแก้ combo นะ มาใช้ของพวกใจด้าของ Five Star มาช่วยเสริมนะครับ ไม่รู้ว่าจะดีไหมเดี๋ยวไปลองดูครับ มาครับก็จะเป็นเสือขาวใจด้าปะทะ ยำกล่องนะครับ งานบันไดผสม Speed Gear นะครับ มาดูกันว่าเป็นไง เนี่ยผมรู้สึกว่าอาวุธนี้โอ้โห คว่ำเลยฮะ เรียบร้อย นำไปก่อน 1-0 นะครับผม อาวุธนี้ผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะ เอ้า อย่างนี้ยังไงเสมอนะครับ ก็คือ ตัดสินนะครับ เมื่อกี้มันแทบจะพร้อมกันเลยนะครับ ออกนอกสนามกับ ความอ้าวไปแล้วครับ เสือเรียบร้อย นี่ คลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ก่อนนะครับผมจบอย่างไวนะครับอาวุธนี้ไปไปมามามันดีนะเนี่ย โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย